สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันลอยกระทงนะครับ ทางวัดวีระโชติธรรมารามนะครับ จัดกิจกรรม วันลอยกระทงนะครับ วันเวลา สองทุ่มนะครับ จะมีพิธีหล่อพระพุทธรูปประจำวันเกิด วันพุธนะครับ เป็นปางอุ้มบาท หรือหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ ท่านใดสะดวก เดินทางมาร่วมในพิธีหล่อพระ ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ พิธีเริ่มประมาณ สองทุ่มนะครับ ยี่สิบนาฬิกา จะพิธีหล่อพระนี่จะอยู่ ลานหล่อพระข้างมณฑปหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ และและหลังจากนั้นนะครับ จะมีพิธี อาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะครับ ที่บริเวณหน้ามณฑป หลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ ก็เวลาก็ประมาณหลังสี่ทุ่มนะครับ โดยประมาณนะครับ เวลาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสมนะครับ ก็ท่านใดเดินทางมาหล่อพระ ก็ต่อด้วยอาบน้ำมนต์เลยนะครับ ตอนนี้สถานที่ก็ คณะพระสงฆ์ก็ได้มาจัดสถานที่ไว้ เพื่อจะเตรียม จัดพิธีในคืนนี้นะครับ พิธีอาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะครับ ปีนี้จัดที่หน้ามณฑปหลวงพ่อพระราชพรหมยานองค์ใหญ่นะครับ ไม่ได้จัดที่หน้าพระอุโบสถนะครับ ก็แจ้งให้ทุกท่านทราบไว้ นะครับ นี่ครับ บริเวณสถานที่ เราจะทำการ หล่อพระประจำวันเกิดวันพุธนะครับ เททองหล่อพระ เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ จะมีพิธีบวงสรวงแล้วก็ หล่อพระนะฮะ ท่านใดสะดวกเดินทางมาก็สามารถ มาร่วมในพิธีได้นะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ ปีนี้ อาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะครับ ย้ายจากหน้าพระอุโบสถมาจัดที่ หน้าหลวงพ่อ พระราชพรหมยานองค์ใหญ่นะครับ สำหรับท่านที่จะมาเดินเดินทางมาอาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะครับก็ ประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ หลังจากหล่อพระเสร็จนะครับ หรือท่านใดสะดวกเดินทางมาหล่อพระด้วยก็จะได้บุญใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่จะมาอาบน้ำมนต์นะครับกรุณาเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะต้องอาบทั้งตัวนะครับจะเปียก ต้องนำเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยทางวัดก็มีห้องน้ำ ให้เปลี่ยนนะครับ ประกาศกันอีกครั้งนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับจะมีพิธีหล่อพระประจำวันเกิด วันพุธนะครับเป็นปางอุ้มบาทนะครับ ท่านใดจะเริ่มจะเดินทางมาเททองหล่อพระก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ มาก่อนเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับเพราะว่า เริ่มพิธีประมาณ ยี่สิบนาฬิกา ก็สามารถมาบูชา แผ่นทองแผ่นดวง โลหะอะไรก็มาบูชาได้ที่วัดนะครับ หรือท่านใดสามารถนำทองคำทองคำนะครับมาร่วมเททองได้นะครับ มาทำนำมาถวายแด่หลวงพ่อ เจ้าคุณองอาจนะครับ ก็ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ